Hello Family Gang
ครับมีการทำอะไรครับ
เออเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ดูชานมไข่มุกค่ะ
อ๋อ โอ้วันนี้
วันนี้เราจะขายชานมไข่มุก
ครับ เป็นซุ้มเลยนะวันนี้เป็นซุ้ม
ใช่แล้ว
พังแล้วพี่ต่ายทำพังนะครับ
ซ่อมแล้วครับ
ลอง test เป็นคนขายเลยครับพี่
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปขายชานมไข่มุก แล้วก็อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเป็นร้าน
เรายังไม่รู้นะเออเราไปชานมไข่มุกก่อนนะ
ไม่รู้ชานมไข่มุกอะไรต้องไปดูในคลิปอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคครับ
ห้าสี่สามสอง
อืมเอาน้ำอะไรดีเนี่ย งั้นเอาอันนี้ละกันนี่
ครับ
เข้าหน้าอ๋อชาชาเย็นเหรอ ได้เลยจ้าตักเลย
ก็ช้อนช้อนช้อนอ่านี่จ้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอบคุณครับแม่ค้า ดูสิเพื่อนน่ากินมากๆเลยนะแต่ว่านะดูดีเพื่อนถ้วยตั้งใหญ่วิปครีมใส่แค่นี้เองนะเราก็นึกว่าจะเยอะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เราว่านะ เรารอดูลูกค้าคนต่อไปดีกว่าเราว่าต้องได้เยอะกว่าเราแน่เลยเนี่ยโหวิปครีมถ้วยตั้งใหญ่ใส่แค่นี้บ้าหรือเปล่าเนี่ย
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยครับชิมน้ำก่อนชิมน้ำ
ยังไม่ใส่วิปครีมอ่ะ แล้วทีนี้ก็แบบ น้องก็ค่อยบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าฉันมีสินค้าใหม่มาบอกด้วยนะ เธอได้ชิมเป็นคนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบให้ให้ชิมอีกแก้วหนึ่งเนี้ย
อ๋อคือคือตักไปแล้วอันนึงแล้วก็เลยเอาตัวอย่างมา
แต่ฉันมีสินค้าใหม่นะ
ใช่
เติมเติมของเติมของ
ฮัลโหลโอ้ยขาดทุนขาดทุน
อ๋อใหญ่ไปเลย
เอาใหญ่ไปเลย
เราแตกต่างเห็นนะ
ลูกค้านี้กินได้เปลืองทุนมากหยุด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 
อะไรวะเนี่ย
เริ่มคล่องเริ่มคล่อง
แสดงว่าอร่อย
ค่อยแขวะไปเรื่อยอะไรเงี้ยว่า
ของหมด
ราคาเท่ากันไหมเนี่ย อ่าเพื่อนๆนะครับอาจจะเห็นรอบๆนี้เป็นขยะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ รอบๆด้านนี้เป็นพ็อปของเราทั้งหมดนะ นี่ก็เป็นอ่าคลิปเก่าๆที่เราเคยทำก็จะกองไว้อย่างนี้ กองไว้อย่างนี้ ก็เดือนหนึ่งเราก็จะเคลียร์ทีอ่าถ้าคุณจะถ่ายแหละ
จะถ่ายแล้วจะถ่ายแล้ว
ไม่ไม่ได้ว่าอะไร มากองสปีดคิวห้าสี่สามสอง
โอ้ร้านชานมไข่มุกน่ากินมากเฮ้ยเด็ดเอ้ยทำไมเธอหน้าคุ้นๆยังเลยเนี่ยแม่ค้าหน้าตาคุ้นๆมากเลยอ่ะเออใครนะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะฉันขอดึงความทรงจำก่อนแล้วกัน อ๋อจำได้แล้วใช่ใช่มิวไหมเฮ้ย
คัดโอเค
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่อ่ะเธอจะเป็นคนละใครเนี่ย
ง นี่เลยมาเลยมาเลย
โหลูกค้าประจำไปไหน
อยากเออ
วันเนี้ย
หายไปไหนมาเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนมานี่หรือแบบ
ไปไหนมาเนี่ย
มาแล้วลูกค้าที่รออะไรอย่างเงี้ยป่ะคือเขามาซื้อทุกวันนะ
ไงมาแล้ว
กว่าจะมาหรืออะไรเงี้ยประมาณ
เออ
กว่าจะมาหมดไปสาม
วันนี้กว่าจะมา
กว่าจะมานะ
หมดละ
บิวกว่าจะมาลูกค้าประจำวันนี้เราตื่นสายอ่ะมาแล้วเนี่ย
เห็นปะ
ได้
เฮ้ย
ดูสิแม่ค้าคนนี้นะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าลำเอียงเนี่ยให้ตายเถอะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ มุกใหญ่ขนาดนี้ราคาน่าจะแพงกว่าเราก็ได้ แต่น้อยใจอะที่ไม่บอกเราก่อนอะแต่ไม่เป็นไรรอดูก่อนว่าแม่ค้าจะขายไงต่อไป
เต็ม steam
ผมบีบยากไง
โอ้ยโอ้ย
พี่การถ่ายทันไหมออกแล้ว
มันต้องระเบิดก่อนทีนึงนี่มันก็จะ
อ๋อเออโอเคโอเคโอเค
นี่ตั้งใจ
อ๋อโอเคโอเคมันเป็นเทคนิค
ใช่ครับ
แล้วไป
มาเปื้อนหมดเลย
ไม่ต้องเปิด
พี่การถ่ายทันไหม
เราก็กัดเอาวางอย่างนี้ปึ้งฝาปิด
เนี่ยนะทุกคน
ยังไง
ทำเลย
วิธีการทำ
อุ้ยไม่ได้แล้วลูกค้าประจำฉันจะกินเลอะๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ขออีกทีครับคิวห้าสี่สามสอง
อุ้ยวันนี้โฟกัสเธอสวยนะเนี่ยแถมทำน้ำอร่อยมากเลยเราถึงมาซื้อประจำไง ให้เราเยอะมากเลยอะ
ทำไมวะกัน
โบ้มากินไม่ฟรี
เขินเหรอ
อ่ะน้องโฟกัสเขินแล้วก็กำลังที่เออเขิน
โบโบ
ห้าสี่สามสอง
อุ้ยจริงเหรอเนี่ยลูกค้านี่ปากหวานจริงๆเลยนะเนี่ยปากหวานอย่างนี้สงสัยต้องเพิ่มวิปครีมให้แล้วล่ะเอาแบบจุกๆไปเลย
ใจดีมากเลยอะเธอ
พอจ้ะขาด เยอะไหม
โอ้โห หมดขวดแล้ว
เมื่อกี้โฟกัสบอกเท่าไหร่
ฟรีร้อยห้าสิบเดี๋ยวให้ฟรี
โห
ลูกใหญ่กับลูกเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อันนี้คือ
ลูกใหญ่มาก
ไข่มุก อันนี้ลูกนิมิต ไม่ใช่ ไข่มุก
อืมนี่ดูดิทุกคนนี่ไข่มุกที่เราได้นี่ไข่มุกที่ลูกค้าคนนั้นได้ดูดิโอ้โห แตกต่างกันชะมัดเลย
อะไรของเธอเนี่ยมาบ่นอะไรหน้าร้านฉันเอาตังค์อะไรยังไม่ได้จ่ายเลย
เฮ้ยจ่ายตังค์ก็ได้ทีหลังไม่มากินแล้วแป๊บนึง นี่เอาเงินไป สแกนจ่ายแบบล้มตด
เอาจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะเป็นไงจ้ะอร่อยไหมจ้ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อีงอนแม่ค้าแล้วเวลาอื่นดีกว่าราชาไม่ยาวไม่ใช่ อะไรวะ
อะไรอ่ะ นั่นแหละจ้ะโอเคทุกคน
เลย
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเราจะพาทุกคนเนี่ยมา พาไปดูนะคะว่าฉากที่เราถ่ายวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
พาไปกินเลยว่าเนี่ย
นี่นะคะ พาไปกินเลยแล้วกันนะนี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเห็นว่าชานมไข่มุกก็จะมีรูปไข่มุกแปะเต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้พี่อะไรพี่บิวพี่การพี่มดพี่อะไรนะพี่ต่าย
พี่ต่ายค่ะทำ
ทำกันทั้งหมดเลย
อร่อยมากเลยค่ะเอ้ยพูดตามนี่ค่ะทุกคนก็เป็นชานมของร้านเราค่ะก็จะมีนมชมพูค่ะ
อืม
เอ่อชาเย็น
ครับแล้วก็ดูเขาพูดอันนี้ก็เบื้องหลังซ้อนเบื้องหลังอีกทีนึงนะครับก็เวลาเราถ่ายเบื้องหลังก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้น้องโฟกัสพูดไปนะครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้พี่กาก็ถ่าย
ชาเขียวค่ะแล้วก็ไข่มุก แล้วก็ไข่มุกใหญ่นะคะทุกคน
ตักตักให้ดูหน่อยตักให้ดูหน่อย
นะครับ ใช่อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนะครับมีใครจะถ่ายเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังอีกทีไหมครับเนี่ย
ไข่มุกเล็กค่ะ อันนี้ไข่มุกใหญ่นะคะทุกคน
อันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นฉากของเรานะครับเดี๋ยวเราให้โฟกัสมา
ต่าง
รีวิวอีกที
ใหญ่จริง
มาก
นึงนะครับทุกคนว่าถ้าเกิด
แล้วชีวิตเป็นไงแล้วชีวิตจริง
ถ้าเกิดโฟกัสรีวิวเนี่ย
เป็นไงรสชาติ
มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดู
ให้เราชิมเหรอ
กินได้ไหมอ่า
กันเดี๋ยวตอนนี้โฟกัสกำลังรีวิวตัวนี้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ให้น้องรีวิวไปก่อนนะครับทุกคนอันนี้น้องก็กำลังชิมอยู่นะ
อร่อยไหม
เนี่ย
ความจริงมันเป็นอะไรครับ
อันนี้มันเป็นเฉลยได้เหรอมันมันเฉาก๊วย
ชาวกล้วยไง
ไว้
อุ้ยทุกคนแต่มันมันไข่มุกจริงๆนะ
อ้าวสรุปเป็นเฉาก๊วยเหรอ
ใช่อ่ะ
ครับชาวกล้วย
อ๋อ
เนื้อ
แต่อร่อยนะ
ครับ
เนื้อเนื้อมันหนุบๆแบบทุกคนอืมแต่ไปพาไปดูในร้านแล้วกันค่ะทุกคน
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวน้องโฟกัสพาไปดูในร้านนะเดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปเดี๋ยววันนี้ให้โฟกัสพูดเต็มที่เลยเราก็อยู่หลังกล้องกล้องพิการ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้อาจจะลงนิดนึงนะคะทุกคนก็จะมีที่ตักน้ำนะคะนี่เลยค่ะ
อันนี้โฟกัสก็จับไม้อยู่นะครับ
แล้วก็มีวิปครีมกับ
โฟกัสก็
เบื้องหลังหรือเบื้องหลังเนี่ยเขา
ช็อกโกแลต
หายใจ
ปวดหัวไหมครับเนี่ย
ค่ะแล้วก็ มีถ้วยใส่แล้วก็หลอดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นที่ล้าง ทัพพีแล้วก็น้ำแข็งค่ะ มีใครเอาอะไรไหมคะเดี๋ยวแม่ค้าจะทำให้กินค่ะ
ตัวนี้อันนี้เล่นจริงนะ
ขอนี้ได้ไหมคะ
อันนี้เหรอขอไม่ได้ค่ะต้องซื้อค่ะ
ใช่ค่ะ นมเย็นล่ะเอามาสองบาท
อ๋อได้ค่ะ อ๋อสองบาทโอเคเอานมอันนี้
โอ้เป็นไง
เหมือน
ชิมด้วย
ถ่ายต้องหนัก
อร่อยสีอะไร
ช็อกโกแลตได้ไหมพี่
เออเหมือนโกโก้เลยอะ
ครับโอ้ยเป็นไง
ไม่ไม่ไม่หวาน
นี่ค่ะออเดอร์สามศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ครับขอบคุณเอานะครับ หวานตรงมุกเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยมุกอะ
มุกใส่น้ำตาลไง
เอาละค่ะเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างคะกับเบื้องหลังคลิปชานมไข่มุกของพวกเราในวันนี้นะคะก็เป็นอีกค่ลิปนึงค่ะที่อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ใช
ใช่ครับ
ครับ มาชนแก้วกันหน่อย
เอ๊ะ
เย้
เย
ป๊อปเรากิน้ได้จริงนะใจกินจริงเลย
เอาละค่ะ ถ้าเกิดนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบาย
หวานเจี๊ยบ
รายการบ๊ายบาย Hello Family Gang.
Hello Family Gang.